ไป
ครับ
ปี๋หน้าจะเปลี่ยนยี่ห้อเหรอ
ไอ้ซูบารุ
ไอ้ยันนี่ ซูบารุกั๋นนะ โอ้โห ซูบารุคนรถญี่ปุ่นน่ะ โอ้โห
รุก็รุ
ขอเดี๋ยว
เอาไว้ขี่เล่นๆ ได้
ไม่ใช่ ซูบารุกับซูบารุ ฮะ
ซูบารุ
เจอแอร์แล้วรู้หมดก้า
เออ รู้หมด
แต่ซูบารุนี่ สุดยอดนะ
รถไอ้ก็คันน้อยๆ น่ะเนาะ
ว่าเอาเลย รถมียี่ห้ออยู่ เออ ผมธรรมดา เออ
ขี้เหล้าตาขึ้นเอว
แต่ก็ดีเลย เครื่อง 3,000 อ้าย ตึงวันนี้เอาได้ ขี่ซูบารุไป อ้ายไปประชุมอำเภอน่ะ โอ้โห เออ ก็ดีเลย ไทเกอร์
ไปทำงานมา ใช่ แล้วก็ในบ้านเขามันป้ายแดง รถดำกัน
ฮะ
คนกะ อ๋อ เขาเปลี่ยนรถดำ
ป้าแอม เดี๋ยวนี้ปี๋หน้าจะเปลี่ยนอีกเหรอ
กะว่านะ
ซูบารุก็ว่ากูจะรู้ เออ ซูบารุก็กูจะรู้
เอาตึงสองอย่างแล้ว
เออ เอาละ นี่ธรรมดานะ เนี่ย แสลม เปิ้นไปไหนนะ ต้องพัฒนาเนาะ ผู้ช่วยเนาะ นี่ซูบารุก็เด้อ
เอาป้ายแดงรถดำนะ
ฮู้จักไผซูบารุก็แน่ <laughs> เริ่มธรรมดาเลย
เอาไปขี่
ฮู้จักไผซูบารุก็นะ เออ โตโย อีซูนี่มันสนใจ๋นำเนี่ยเนาะ ซูบารุเนาะ
โอ้ เอา
โอ้ ยังฮู้จักเตี้ย
เขา เออ เขาเป๋นคนตุ๊ก เออ มาผ่อหลังบ้านกัน
ซูบารุก็แน่ พอแล้วเถอะ